วิดีโอ YouTube เรื่อง Part 4 Ashayana Deane Workshot United Intruder Resistance 2002 Freedom Teaching การบรรยายของอัจยานาดีน การรวมตัวต่อต้านผู้บุกรุก 2002 คำสอนแห่งอิสรภาพส่วนที่ 4 จากช่อง Return to Amenti เป็นการบรรยายโดยอัจยานาดีน ซึ่งให้รายละเอียดเกี่ยวกับเส้นทางชีวิตส่วนตัว การศึกษาทางจิตวิญญาณ และที่มาของคำสอนที่เธอเผยแพร่ แก่นสารและข้อมูลสำคัญ ผู้บรรยายอธิบายว่าแรงจูงใจในการสอนของเธอมาจากการได้รับ อิสรภาพซึ่งรวมถึงความเข้าใจที่ว่าบุคคลสามารถเดินผ่าน สตาร์เกต ประตูมิติ และหายตัวไปได้ ประวัติส่วนตัวและการพัฒนาทางจิตวิญญาณ ดอกจันหลายภพภูมิ เมื่ออายุประมาณ 28 ปีเธอเริ่มเห็นลำดับเวลาเชิงเส้นของภพชาติต่างๆของเธอโดยกล่าวถึงความเชื่อที่ว่าทุกคนมีชีวิตประมาณ 1,728 ชาติที่ดำเนินไปพร้อมกัน ดอกจันการปรากฏของความถูกต้อง แม้ว่าวัยเด็กและวัยรุ่นจะน่าหวาดกลัว แต่เธอก็รู้สึกถึงการปรากฏตัวที่เธอเรียกว่า พระเจ้าหรือ ความถูกต้อง อยู่เสมอซึ่งทำให้เธอเชื่อมั่นว่าจะไม่เป็นไรไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นภายนอก ดอกจันการยอมจำนนต่อพระประสงค์ของพระเจ้า เธอเล่าถึงการเรียนรู้ที่จะยอมจำนนและพูดว่า ขอให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จ ซึ่งหมายถึงพระประสงค์ของพระเจ้า การส่งผ่านคำสอน ดอกจันแผ่นคลอสตาดอ ระหว่างปี 1996 ถึง 1997 เธอได้รับคำขอให้เริ่มรับการส่งผ่านข้อมูลสำหรับหนังสือจากแผ่นดิสโฮโลแกรมที่เรียกว่าแผ่นคลอสตาดอ เธออธิบายว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเทคโนโลยีทางกายภาพแบบข้ามฮาร์มอนิกที่บรรจุ บันทึกของผู้สถาปนาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์และจิตวิญญาณที่สูญหาย ดอกจันผู้เดินทางเล่มหนึ่ง หนังสือเล่มแรกชื่อผู้ถูกลักพาตัวที่หลับไหล The Sleeping Abductees เป็นการแปลที่มุ่งเน้นไปที่ผู้ที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับ UFO และการถูกลักพาตัว วัฏจักรการเปิดสตาร์เกต ดอกจันหีบพันธสัญญาได้จุดประกาย ก่อนที่หนังสือเล่มที่สองจะตีพิมพ์ เธอได้รับข้อความว่าหีบพันธสัญญาได้จุดประกาย ดอกจันทางผ่านมิติ เธอระบุว่าหีบพันธสัญญาเป็นทางผ่านมิติซึ่งตั้งอยู่ใต้มหาพีระมิดในกีซาประเทศอียิปต์ ดอกจันวิกฤตการดาวเคราะห์ การจุดประกาย นี้หมายถึงวัฏจักรการเปิดสตาร์เกตจะเกิดขึ้นจริงซึ่งเป็นเหตุการณ์สำคัญเธออธิบายว่าหากวัฏจักรนี้ไม่สมบูรณ์ในครั้งนี้ โลกจะแตกดับก่อนถึงวัฏจักรถัดไป เนื่องจากผลจากการกระทำของเผ่าพันธุ์ซีตาและวาระการครอบงำโลกเดียวของเผ่าพันธุ์ดราโกเนียน ดอกจันผู้เดินทางเล่มสองหนังสือเล่มที่สองชื่อความลับแห่งงอเมนติ The Secret of Amenti เริ่มเขียนขึ้นหลังเหตุการณ์นี้ และเริ่มเปิดเผยประวัติศาสตร์ที่สูญหายของเผ่าพันธุ์มนุษย์ รวมถึงเผ่าพันธุ์ดั้งเดิมที่เรียกว่า โทนีอัมหนังสือเล่มนี้เขียนขึ้นอย่างระมัดระวัง โดยหวังว่าเผ่าพันธุ์ออนุนนากิผู้ตกสวรรค์จะยังคงให้เกียรติพันธสัญญาเอมเมอรัล